ด้วยอุปนิสัยในการเรียนและความสนใจที่แตกต่างกันของเด็กนักเรียน ทำให้โรงเรียนบ้านคูเมืองอ่อนอนุเคราะห์ จังหวัดอุบลราชธานี แบ่งการเรียนการสอนเป็นสามกลุ่ม คือ จิตเอื้อเฟื้อค่อนข้างเรียนดี จิตอาสาเรียนปานกลาง และจิตสาธารณะ ซึ่งเป็นกลุ่มพิเศษที่ไม่ชอบเรียนจากตำรา แต่ถนัดทักษะการคิดสร้างสรรค์ ครูพรทิพย์มายุสิริจึงใช้วิธีผสมผสานการเรียนภาษาไทยผ่านศิลปะ เพื่อให้การเรียนสัมฤทธิ์ผล การประยุกต์ใช้ศิลปะเพื่อสร้างความเข้าใจในบทเรียน ช่วยสร้างสมาธิในการเรียนมากขึ้น ทั้งยังช่วยให้เกิดความภาคภูมิใจ และลดความขัดแย้ง มีพัฒนาการดีขึ้นในทุกด้าน
ปัญหาที่ที่อยู่ในห้องเรียนเนี่ย เด็กกลุ่มนี้เนี่ย จะสนมากเข้ามาในห้องเรียนเนี่ยถ้าครูเตรียมการสอนไม่ดีจะเอาเขาไม่อยู่ก็พอดีไปเห็น รูปแบบการสอนของคุณครูสุภลักษณ์มีปานนะคะที่ท่านสอนเด็กพิเศษนะคะก็เลยคิดว่าเอ๊ะ นักเรียนเราเนี่ย เขาสนใจศิลปะนะ เขาสนใจในเรื่องของการร้องเพลงนะก็เลยลองเอาเริ่มเอา งานศิลปะ มา มาช่วยในเรื่องของการเรียนการสอน
ก่อนการเรียนรู้จะมีการเตรียมความพร้อมด้วยการเล่นเกมฝึกทักษะด้านต่างๆ เพื่อสร้างความน่าสนใจในการเรียน
ลูกได้อะไรจากเกมนี้ เออมีสมาธิในการฟังได้ความคิดด้วยใช่ไหมคะอ่าได้ความสนุกด้วยถึงช่วงนี้ลูกพร้อมหรือยังที่จะเรียน กิจกรรมแรกที่ใช้นะคะก็เป็นการปั้นกระดาษรูปลอยตัวแล้วก็ให้ให้ให้เขาเล่านะคะ จากกิจกรรมแรกเนี่ย ครูรู้สึกว่าคุณครูพอใจ จากการที่เขา เขาไม่อยู่นิ่งเขาไม่มีสมาธิเลยนะคะ เขามีใจจดจ่อ อยู่กับงานที่เขาทำนะคะ วันนี้คุณครูจะลองให้ลูกๆเนี่ย สร้างตัวละครแล้วก็เขียนเรื่องเล่ามาเล่า ให้แบ่งกลุ่มกลุ่มละสามคน ในการเขียนเรื่องนะคะ มันจะมีแนวในการเขียนเรื่อง ให้นักเรียนศึกษาใบความรู้ที่ครูให้นะคะ ว่า ขั้นตอนในการสร้างเรื่อง อันดับแรกก็คือต้องคุยกันก่อนใช่ไหมคะ ต้องแบ่งงานกันก่อน คิดเรื่องขึ้นมา เสร็จแล้วลูกก็จะมาสร้างตัวละคร ลองทดลองเล่านะคะ บ้านของสุนัข นี่บ้านของสุนัขนี่มันจะเป็นแบบบ้านคนไหมล่ะ เป็นแบบบ้านคนไหม สมมุติใช่ไหม สมมุติว่าเป็นบ้านคน บรรยากาศแบบไหน ท้องนา หรือว่าในป่า
ในป่า
ในป่า เพราะนั้น รอบๆสิ่งแวดล้อมของงูของกบ มันก็ต้องมีใช่ไหมคะ เป็นการสร้างบรรยากาศ
เราได้ทำตัวละครเกี่ยวกับ นิทานที่เราแต่งขึ้นครับ ได้จินตนาการ ถึงตัวละคร มีความสุขครับช่วยเพื่อนทำเยอะๆ ก็พอไปเล่าก็หัวเราะกันครับ
รู้จักฝึกคิด เรื่อง เกี่ยวกับการเล่านิทาน การปั้น แบบผสมผสานภาษาไทยกับศิลปะเข้าไปด้วยกัน
อ่ากลุ่มไหนที่จะแสดงก่อนคะ
ผมครับ
อ่ากลุ่มจากชัยตบมือเลยค่ะ
วันนี้ผมจะมาเล่านิทานเรื่องงูเหลือมกับไก่ครับ ตัวละครก็มี งูเหลือม
นี่ครับงูเหลือม
ไก่แล้วก็หมาป่าครับ
ไก่ หมาป่า
กระครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีงูเหลือมตัวหนึ่ง ได้ออกไปหากินอาหารในป่า เขาไปพบไข่โดยไม่รู้ว่าไข่เป็นไข่ไก่ งูเหลือมก็ก็เลยเก็บไข่มาเลี้ยง จนไข่ไก่ฟักออกเป็นตัว ไก่ก็ไม่รู้ว่างูเหลือมเป็นแม่ งูเหลือมก็นึกว่าไก่เป็นลูกของเขา ทั้งสองพากันออกไปหากิน ไก่นึกขึ้นได้ว่าเอ๊ะ แม่ของข้าเป็นงูเหลือมนี่หว่า แล้วไก่ก็กระโดดลัดหมาตาย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าก่อนจะทำอะไรควรคิดให้รอบคอบครับ
เยี่ยม
การถอดบทเรียนนะคะ ก็จะเป็นข้อคิดในการทำงานในครั้งต่อไปของเราด้วย ขั้นตอนในการนำเสนออะไรต่างๆนี่มันจะมีอยู่สามขั้นตอน แล้วก็รายงานในสิ่งที่เราเราได้ทำต้องการให้ละครเป็นเป็นแบบไหนเพื่อนคนคนฟังสนุกสนานไหม
ขั้นวางแผนมีการแบ่งหน้าที่ในการทำงาน ขั้นปฏิบัติทำงานช่วยกันดี
ขั้นที่หนึ่งขั้นวางแผน ให้เวลาหนึ่งชั่วโมงในการปั้นตัวละคร การรายงานตัว การสรุป ขั้นที่สองขั้นปฏิบัติ ปั้นตรงตามเวลาที่วางไว้ พอดีการสรุป การรายงานตัวตรงตามเวลาพอดี ไม่ขาดไม่เกิน ขั้นที่สามการปรับปรุงแก้ไข ต้องกล้าแสดงออกกว่านี้ครับ
จากกิจกรรมที่หนึ่งเนี่ยทำให้เขารู้สึกว่าเขารู้ตัวเขามากขึ้นว่าเขา เขาเขามีความเก่งอยู่เป็นเป็นที่ยอมรับของคนอื่นอยู่ในกลุ่มอยู่ การแบ่งกลุ่มย่อยที่ออกมานำเสนองานเนี่ยนะคะจากที่เขาไม่เคยได้ออกมาเสนองานเลยตอนนี้เขาเป็นหัวหน้ากลุ่มแล้วเขาได้ออกมานำเสนองานนะคะตรงนี้คุณครูก็กิจกรรมแรกคุณครูก็รู้สึกว่าคุณครูประทับใจในตัวนักเรียนแล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างที่คุณครูไม่รู้ในตัวเขาบางครั้งครูก็ทึ่งในในความสามารถของเขาเขาเป็นเด็กที่กล้าคิดนอกกรอบพอสมควรอ่านักเรียนคะคราวที่แล้วเราเรียนการเล่าเรื่อง จากจินตนาการใช่ไหมคะ ลูกได้ปั้นรูปลอยตัวโดยใช้กระดาษนะคะ อ่าในวันนี้ เราก็จะมีการเล่าเหมือนกัน แต่การเล่านั้นเล่าจากการอ่าน อ่านแล้วมาเล่านะคะ จะเป็น วรรณคดีที่ ลูกๆรู้จักกันดีก็คือพระอภัยมณีปางเมื่อพระอภัยมณี ดนตรีโสภีโสภา พระไปเรียนเป่าปีวิชา พระไปเรียนเป่าปีวิชา องค์พระบิดาจึงขับไล่สายส่ง กิจกรรมที่สองนี่ก็คือการสอน วรรณคดีเรื่องพระอภัยมณี อันนี้คือจุดสำคัญก็คืออยากจะเน้นในเรื่องของการ อ่านแล้วนำมาเล่าการสื่อความหมายการสื่อความนะคะ แล้วก็รู้จักว่า เมื่อทำแล้วเนี่ย ตรวจสอบตัวเองไหมเราได้วางมีการวางแผนไหมขั้นต้นแล้วพอการปฏิบัติมีปัญหาอะไร ทีนี้คุณครูจะให้ ศึกษา เนื้อเรื่องย่อของพระอภัยมณีในนี้แล้วก็ ลูกเลือกตัวละครว่าลูกชอบตัวละครตัวไหน สื่อออกมาทางการปั้นนะคะปั้นด้วยดินน้ำมันทีนี้ ลูกปั้นตัวไหน ลูกศึกษาประวัติของตัวละครตัวนั้นด้วยแล้วก็มาเล่านะคะ อันนี้ตัวอะไรลูก
ม้านิลมังกรครับ
ม้านิลมังกรตัวนี้อะไรคะ
ม้านิลมังกรครับ
อ้วนไปหน่อยเนาะ ตัวนี้อะไรคะ
นางยักษ์
นางยักษ์
ม้ามังกรหรือม้านิลมังกร ปรากฏตัวขึ้นครั้งแรกที่เกาะแก้วพิสดาร สุดสาครไปพบ จึงคิดอยากได้ จึงไปขอไม้เท้าโยคี มาปราบ ม้านิลมังกรจึงกลายเป็นพาหนะของสุดสาคร
กิจกรรมที่สามก็คือการเขียนอธิบายตามลำดับขั้นตอนนะคะอันนี้จะฝึกให้เขารู้จักการใช้ภาษาในการอธิบายสิ่งที่เขาทำโดยใช้ ฟอยล์ไม้ไผ่ หลังจากการเล่าเสร็จแล้วนะคะ ที่เราจะมีการเขียน อธิบายลำดับขั้นตอนในการทำงานเนี่ย เป็นยังไงเขียนออกมาแล้วคนอ่านเนี่ยสามารถที่ทำตามเราได้ไหม ถ้าสามารถทำตามได้ก็แสดงว่าขั้นตอนของการเขียนของเรานั้น ดี เราแลกเปลี่ยนกันได้นะคะ
มาตัวเห็ดขาเด้อเดี๋ยวให้เห็ดตัวมัน
นี่ดิ
ไปเห็ดขานำกัน เดินทำหางนะ
ส่วนไหนเป็นหัวเป็นหางลูก ใช่นะ
นี่หัวครับ
อันนี้หัว
ตัวนี้ตัวกับขา
ตัว
หางครับ
นี่ นี่หางใช่ไหม
นี่ขาครับ
อ่าตอนนี้ทุกคนได้หุ่นแล้วนะคะ ทีนี้ คุณครูจะให้เขียน อธิบายตามลำดับขั้นตอน อุปกรณ์ลูกมีอะไรบ้าง ขั้นตอนในการทำ
กราบเรียนครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้จะมาอธิบายขั้นตอนการประดิษฐ์ของเล่นเศษวัสดุฝอยไม้ไผ่ วัสดุอุปกรณ์ฝอยไม้ไผ่กรรไกรด้าย วิธีทำเอาฝอยมารวมกันเป็นก้อนแล้วเอาด้ายมัด เอาชิ้นส่วนที่แยกมาต่อกันตั้งขาให้ตรงแล้วมัด
จะมาถอดบทเรียนครับ ขั้น วางแผนจะให้ควายเขายาวๆและตัวอ้วนๆ ขั้นปฏิบัติควายเขายาวพอดีแต่ตัวผอมเกินไป ก็ควรปรับปรุงควรทำควายให้ตัวอ้วนกว่านี้ครับ
การเรียนภาษาไทยผสมผสานกับศิลปะก็ได้ ได้สมาธิในการปั้น ได้ความสนุกและก็ได้ความรู้เรื่องภาษาไทยด้วยครับวิทยาศาสตร์แล้วก็มีสมาธิทำอะไรแล้วก็ตั้งใจขึ้นกว่าเดิมครับ
ผลที่ได้จากการทำกิจกรรมทั้งสามขั้นตอนเนี่ยนะคะ เราก็มาสังเกตดู พฤติกรรมของของนักเรียนเองนะคะ ในการที่จะออกมานำเสนองานเนี่ย แต่ก่อนเขาไม่ค่อยกล้านะคะ เขาไม่ค่อยกล้าที่จะมาแสดงออก พอเขามีประสบการณ์ตรงนี้แล้ว เขาสามารถที่จะมาเล่าได้นะคะ ไม่ต้องเกี่ยงคนนู้นคนนี้ แล้วก็การเขียนของเขานี่ก็รู้สึกว่าเขาจะมีพัฒนาการขึ้น ซึ่งเราไม่เคยคิดว่าเขาจะทำตรงนี้ได้